คือกลิ่นไหม้ กลิ่นแรงมากเลย
ใช่
ไม่รู้ คือกลิ่นแรงมากเลยอ่ะ
Vlog Week
บอกอีก
มาทำอะไร เรามาเก็บ Vlog Week กัน
หรอ
เออ อ่ะ
ได้ยิน
วี Vlog Week ช่ำๆเอาละวันนี้เราจะไปไหน
เราจะไปตลาดอะไร
โอเค วันนี้เราจะไปตลาดบางขันกันนะฮะ ซึ่งนั่นไหนนั่นว่าเลี้ยวตามเด็กไปนะน่าจะใช่
อ่าแต่เมื่อกี้เรามาวัดแล้วเรามาทำไมในวันที่มีงานศพ ใช่เราเป็นคนนะเธอคิดว่าเราเป็นอะไรเอ่ย
ใช่ น่าน่าน่าเราเราเราจะจอดตรงนั้น
เอ้า
ก็ลืมดู
แล้วทำไมเธอนั่งข้างหน้า
น่ะเดินเดิน
มีคนพาเที่ยวแต่หลง
<laughs> ไม่ได้หลงใช่ไหม
พาเที่ยว แบบใด
เออ Vlog Week
ร้านน้ำแข็งเปล่าโค้กนะ
เอาโค้ก พี่ว่าเอาน้ำอะไรปะ
ไม่ไม่เอาเอาน้ำเปล่าก็ได้
อืม
Vlog Week วันนี้มาร้านไหนอะ
อันนี้ชื่อร้านอะไรอ่ะ
อ๋อร้านนั้นจอยชื่อจอยจากเจ้าของร้าน
อ๋อ
โอเค
เจ้าของที่กำลังทำของชื่อจอย
จอย
อุ้ย
หาไงนะ
อ่ะ
หาไง
อ๋อหาในเอ่อ แมปก็ได้นะฮะสามารถค้นหาได้เลยนะครับผม
อืม
ก็
ถามว่าร้านเจ๊จอย
<laughs> มามามา มาแบบมาแบบเนี่ย
โยงมากแม่ น้อยเวอร์
คือคือเราอ่ะไม่รู้จักอะไรเลยไง
ใช่ ไอ้ย่ามาเดิน แล้วไอ้ย่าเหนื่อยมากดูหน้าไอ้ย่าดิ
คือ
น้อย
นอน
ไอ้ย่าบอกน้อยแล้วไม่คุยด้วยแล้ว
นอนไม่เหลือแล้ว
หันหน้าหนี เฮ้ยน้อง
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
โอเคเสียงมันอาจจะ มันอาจจะแบบทุกอย่างเออใช่ทุกอย่างมันจะเข้ามาเลย
แต่ว่ามีเสียงรถ แล้วเธอไม่เอาไมค์มา
ไม่ได้เอามาลืม
เฮ้ยเรามากินข้าวกับ
โอเค วันนี้ข้าวผัดนะฮะ ข้าวผัดหน้าตาน่าทานมากเลยแล้วก็มี
อืม พริกน้ำปลา
น้ำพริกน้ำปลานะฮะแล้วอันนี้อะไรอ่ะน่าจะเป็นน้ำส้มนะ แล้วก็ นี่ อันนี้น่าจะเป็น น้ำปลาไหมหรือซอส
อืม
ดูจากสีแล้ว
น่าจะซอส
ซอส โอเค
ตรงเนี้ยทุกคนคือ มากินได้
โอเค ดูน้ำ
อันนี้รอไข่ดาว <laughs> ไข่ดาวยังไม่มา
น้อยมากโอเค
เออแต่กูก็ลืมถ่าย story ไง
ไม่ใช่ <laughs> ก็ปี
ชีวิตมาก
เนี่ยเราเป็น vlog หน้าใหม่ใช่ หน้าใหม่มาก โอเค อ่าเอาละ อันนั้นก็จัดกล้องอันนั้นก็ไป โอเค
อืม
อืม
เออในที่สุดก็ได้กินแหละ
นะ
หลังจากที่กูโอนทัวร์ตัง
<laughs> ใช่ไหม
แล้วพอเรากินข้างนอกใช่ไหมเราก็จะไม่หิว พอเราไปฟิวเจอร์พาร์คอะอาหารในนั้นมันจะแพงไงใน food court มันก็จะแพง
จ้ะ โอ้โห
อืม แต่จริงๆข้างบนมันก็ราคาไม่ต่างกันหรอก
ใช่ไหม
อืม แต่ถ้าเรางกก็สิบบาทยี่สิบบาทก็มีค่า
จริง
เผื่อค่ารถเงี้ยเนาะ เดี๋ยว หนูเช็คบิลให้ม่อนรวมกับของหนูเลยเพราะว่ามันมีค่ารถ
เอาเลย
แต่ไม่ต้องหลายรอบเดี๋ยวลืม เดี๋ยวพี่ม่อนไม่มีตังค์กลับบ้านกลับห้อง หมดตัว
นั่งอยู่ใต้สะพานลอยก็ได้มั้ง
มันไม่กลับแบบโดนใต้สะพานเงี้ยเหรอ
ใช่อะ หางาน
สาเหตุมาจากอะไร เงินหมด
อย่าลืมบอกกล้องเกี้ยง
หมดทุกอย่าง
อ่า หมดเลย
ไม่เหลือเลยเหลือแค่พริกเนี่ย
กลับแล้วนะจ๊ะ สวัสดีจ้า